สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ MSX นะครับของลูกค้านะครับผมมานะครับเมื่อวานนะครับผมจอดอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จัดการนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับเปลี่ยนก้านสูบลูกปืน ข้างข้อนะครับชุดกระบอกดันโซ่โซ่เราลิ้นลูกยางกิ้งลูกยางกดนะครับคว้าลูกสูบเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับหัวเทียนนะครับประเก็นน้ำมันเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้านัดเอารถไว้บ่าย 3นะครับผมเพิ่งทำเมื่อตอน เที่ยงนะครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จบ่าย 2นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูกันก่อนครับผมตอนมาเครื่องดังมากเลยนะครับคันนี้ ก็ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราฟังเสียงกันครับ แบตเกือบไม่พอนะครับลูกค้าพังจอดไว้นานนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเครื่องเงียบกริบเลยครับผมเป็นไงครับ เปลี่ยนก้านสูบลูกสูบนะครับน้ำมันเครื่องแห้งมานะครับผมก้านล็อกลูกติด ชุดกระบอกตะโซ่พังหมดเลยนะครับผมคลัตช์เคิร์ดปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับผมเนี่ยใช้ยันขนาดนี้ครับผมนี่ครับ อันนี้คือตัวกดนะครับผมตัวกด นะครับผม หักหมดเลยครับผมก้านสูบลูกสูบ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ นี่ครับผมดูการเร่งครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเครื่องเงียบนิ่มนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ครับแบตน่าจะชาร์จแล้วติดเครื่องไว้นะครับผมเอาใหม่ครับผมทีเดียวติดไหมครับ ทีเดียวติดครับผม อันนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับผม เปิดกองด้วยครับเปิดกองด้วยอันนี้ใส่กองก็ไม่ค่อยแรงนะ <laughs> นี่ครับเนื่องจากมันเล็กแล้วมันก็ตันด้วยนะครับผม เครื่องติดนิ่มเงียบไปเลย ก็มีเฟรมมาไหม
ผมมาไม่ทันเฟรมผมมาถึงผมก็มาเจอเอ็มจอดอยู่
เฟรม ไม่มีครับรื้อมาให้เสร็จเรียบร้อยครับผมก็ยกเครื่องเปลี่ยน ครับผมผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านเปลี่ยนอะไรนะครับผมอันนี้จะบอกว่างานเครื่องนะครับ ยกเครื่องนะครับยกเครื่องออกนะครับผ่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับข้างในนะครับก็ใช้เวลาทำ2 วันนะครับผม ถ้าเกิดว่ามาไม่มีคิวนะมาวันนี้ผมรื้อทำอะไรล้างให้อีกวันหนึ่งผมมาประกอบแล้วก็มารับรถได้อีกวันหนึ่งเลยนะครับผมรถเดิมๆซ่อมบำรุงนะ ก็อันนี้ก็ไม่ซ่อมบำรุงใหญ่หรอกก็เป็นสเต็ป56ดันโลนะมีหัวฉีด 6J เรือลิ้นเร่งเดิมนะครับผมก็มีลูกแคมหัวฉีดแค่นั้นเอง นะครับผมอันนี้ผมรับทำ ไปนะครับประมาณ 5,000 เองนะครับผมผ่าเปลี่ยนก้านใหม่หมดเลยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยมารับได้ครับคุณลูกค้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับเบอร์ 0639645239 ครับ 0639645239 นะครับผมอีกเบอร์หนึ่ง 0919398915 นะครับ ก็นี่ครับ เงียบๆเลยของลูกค้าเป็นกล่อง API นะครับ จูนหอบได้นะกล่องเดิมก็ map ได้นะครับผมเอามา remap กันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ รับจูนด้วยทำเครื่องด้วยนะครับผม เบิ้ลเล้าๆไปเลยนะครับผมนี่ ท่อลูกค้าก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้มาไกลครับผมเนี่ยมาจากอุบลนะครับผม2 วันเสร็จนะถ้าจะมาไกลๆแบบนี้แนะนำนะครับโทรนะครับโทรหาผมแล้วศึกษาเส้นทางมานะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปเที่ยวนอนเล่นชามก่อนนะครับผมสัก1 คืนนะครับอีกวันหนึ่งตอนเย็นก็กลับมาเอารถกลับบ้านได้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็ส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะครับคันหนึ่งไม่เกิน 2,000 นะครับผมอย่างส่งไกลๆสุดเลยพื้นที่ห่างไกลเลยนะครับผมก็ไม่เกิน 2,000 นะครับผมอยู่ประมาณ1,000 ปลายๆนะครับอยู่ที่ระยะทางยิ่งใกล้ยิ่งถูกยิ่งไกลยิ่งแพงนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม